วันนี้แม่น้อยกินข้าวง่ายๆนะ กินง่ายๆแกงหน่อไม้ อันนี้ผัดหมี่ ไม่มีแจ่วไม่มีผัก กินง่ายๆค่ะวันนี้ ก็ร้อนหาหาพัดลมก่อน อืม เห็นกับข้าวไหมคะ นี่กับข้าว คิด เอาใหม่นะเอาใหม่ แต่ไม่มีข้าวเหนียวเด้อกินกับข้าวสวย ที่ไหนคะขี้เกียจแช่ข้าวเหนียว ไม่ถึงเมื่อคืนสลบเลย อืม แกงหน่อไม้อร่อยใส่ ใส่เห็ดผึ้ง นี่ซื้อที่เขาต้มไหม เขาเก็บมาแล้วเขาต้มไหมนี่ อันนี้เห็ดผึ้ง ใส่หน่อไม้ใส่ถั่วถั่ว ลูกกระเจี๊ยบโอ้ยร้อน มามาอร่อย กินแล้วเขาจะอาบน้ำก็ไม่อาบ ผัดหมี่ทำเอา อยากกินเลยทำ ทำนิดเดียว ถ้วยเดียว โอ้ยมีแห้ง จนร้อนๆช่างอร่อยจริง มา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  เห็นด้วยเนี่ย ยังไม่ได้โทรหาน้องเลยวันนี้ตื่นขึ้นมายุ่งอยู่เดี๋ยวค่อยโทร น้องอยู่เพชรบูรณ์ เขาป่วย เป็นมะเร็ง ตอนนี้กำลังสั่งยาคุณหมอเป้ากินอยู่ อืมแซ่บใจจะนั่งคนสวยเลยเหรออืมตอนเห็ด เห็ดผึ้ง โอ้ฮ้อน <laughs> แกงเห็ดกินกับข้าวสวย อืมเห็ดเห็ดผึ้งไม่มีแต่ดอก อร่อยหวานช่วยๆ กินคนเดียว ก็โอเค ตอนเห็ดนะ โอ้ยร้อน แกงสุกไหมไหม มันหิว กินผัดหมี่ เห็ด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  เห็ดเห็ดผึ้ง อืมอืมอืม อันนี้ลูกกระเจี๊ยบ อืม มันก็แซ่บสำหรับแกงเห็ดแม่ ก็ นี่จะตันเห็ดป่ะ ไม่ต้องไปเก็บยากให้มันเหนื่อยนะ เขาไปซื้อเขาไปเก็บมาเขาก็มาต้ม มาลวกลวกแล้วเขาเข้าตู้เย็นใส่ช่องฟิต เราซื้อมาเราก็มาละลาย ล้างก่อนนะค่อยแกงที่เขาต้ม เผื่อเขาต้มแบบไหนเราก็ไม่รู้ว่าสะอาดหรือไม่สะอาดเรามาล้างก่อน แม่น้อยแกงแม่น้อยต้องล้างก่อนได้เห็ด ถึงเขาจะต้มล้างสะอาดแม่น้อยก็ต้องมาทำใหม่ แกงใส่ใบยะนางอีกอู้ บ้านแม่น้อยยะนางก็อยู่ใกล้ๆเอง แซ่บอร่อยอร่อย ตามด้วย ผัดหมี่อืม คิดอยากก็เลยผัดผัดหมี่ อยากกิน ไปซื้อตามร้านส้มตำเขาใส่แต่เลือด เราไม่รู้ว่าเลือดอะไรบ้างไม่เอา โอ้ยอร่อย แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ โอ้มื้อเช้าเบิ่งกีบเบาอุดรเนาะอีเขียว อีเขียวจังไรเนาะมันได้ค่าจ้างมันไปแอบไทย ผู้ปลูกบริกิตกับบักบักกัน บักจังไรอยู่ ร้อยเอ็ดบ่ โอ้แม่น้อยอิ่มแล้วเด้อบัดนี้จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแปดนาทีแล้ว นานหลายไม่ยืน ลุงพลได้สู้ๆเด้อ สู้ๆเนอะลุงพลป้าแตนสู้ๆจ้า แม่น้อยเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่น้อยก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้แหละค่ะกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สู้ๆเด้อลุงพลป้าแตนเนอะ อืมใครจะคิดยังไงก็ช่างหัวมันเถอะอืม เดี๋ยวเวรกรรมก็ตามสนองมันเองแหละค่ะโอ้เก้านาทีแล้ว